สำหรับการยิงประตูมันแทบเป็นไปไม่ได้เลย โกล์ที่ไม่มีตาข่าย บอลที่มีแค่ลูกเดียว ยิงไปบอลก็ทะลุออกนอกรั้วไปไกล ต้องวิ่งไปเก็บบอลมาตั้งใหม่ ใช้เวลานานเลยทีเดียว เขาจึงไม่ใช่นักยิงประตูในสายเลือด จากอดีตในวัยเยาว์ซ้อมโกล์ที่ไม่มีตาข่ายด้วยบอลลูกเดียว คุณพ่อจุ้งเผยปมชนาธิปไม่ยอมยิงประตูแม้ในจังหวะหลุดเดี่ยว แม้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการพาต้นสังกัดคอนซาโดเล่ซัปโปโรคว้าชัยได้ 2 เกมติดต่อกัน เสมอในแมตช์ล่าสุด 1 นัดทำผลงานในฤดูกาลนี้ไปถึง 3 แอสซิสต์สำหรับชนาธิป สรงกระสินธ์ด้วยผลงานการยึดตัวจริงของคอนซาโดเล่ซัปโปโรและเป็นกำลังหลัก นั่นคือความภูมิใจของชาวไทยและแฟนบอลคอนซะแต่ที่ยังคาใจแฟนบอลชาวไทยและแฟนซัปโปโรแม้กระทั่งเจ้าตัวเองคือผลงานการยิงประตูของเจชนาธิป สรงกระสินธ์ล่าสุดในจังหวะหลุดเดี่ยวก่อนจ่ายให้เจโบสลอยยิงข้ามคานเป็นอีกหนึ่งจังหวะที่ถูกพูดถึงกันมากในเกมเจลีกที่ซัปโปโรบุกชนะโยโกฮาม่า FC ไป2-1 พ่อจุ้งก้องภพสงกระสินบิดาที่ปลุกปั้นนักเตะรายนี้มาตั้งแต่หัวเท่ากำปั้นเผยถึงในประเด็นดังกล่าวก้องภพสงกระสินผู้ที่คลั่งไคล้มาราโดน่ามากกว่าใครออกอาการหงุดหงิดไม่น้อยพอด่ามันตลอดเลยเรื่องไม่ยอมยิงประตูนี่แหละมันเป็นมานานแล้วตั้งแต่สมัยอยู่ไทยเล่นให้เทโลก็เคยโดนโรเบิร์ตโปคูเลอร์ด่าตอนอยู่เมืองทองเลี้ยงหลบไปทุกคนตั้งแต่กลางสนามจนเหลือประตูโล่งๆและมันก็ไม่กล้ายิงเลยต้องเลี้ยงเข้าประตูไปเลยในเกมที่ใช้ความเร็วกระชากหนี2กองหลังบริสเบนโลเวอร์มาดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูก่อนยกหลบได้จากนั้นเลี้ยงเข้าประตูไปเลย ยอดคุณพ่อเริ่มต้นพูดถึงลูกชายเหตุการณ์เหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นในวัยเด็กผู้เป็นพ่อจะมีวิธีการจัดการเพื่อพัฒนาลูกโดยถ้อยคำบางอย่างที่ต้องกระแทกถึงจิตใจตอนเด็กๆถ้ามีโอกาสแบบนี้เราไม่ยิงนะออกมานอกสนามต้องโดนด่ากันบ้างละถ้ายังเถียงก็อาจจะต้องโดนหนักขึ้นเพราะเราอยากให้เขาเห็นแก่ตัวบ้างฟุตบอลมันวัดที่จำนวนประตูบางเกมมีโอกาสแค่ครั้งเดียวถ้าไม่ยอมทำประตูก็ไม่มีโอกาสอีกแล้วแต่นี่เขาโตละก็ให้ฝรั่งเพื่อนร่วมทีมให้โค้ชด่ามันเองเขาก็รู้ตัวดีว่าเขาควรต้องทำยังไงในสนามปัญหาเรื่องการยิงประตูไม่ใช่ปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้นพอจุงบอกว่านี่คือปมที่2ของลูกชาย ในอดีตสมัยที่เจยังตัวเล็กๆพอสอนบอลด้วยตัวเองโดยใช้สนามของโรงเรียนมีอุปกรณ์ที่จำกัดในการฝึกสอนลูกฟุตบอลใบเดียวเท่านั้นฝึกทักษะเฉพาะตัวการเลี้ยงบอลเดาะบอลจับบอลจนเบสิกแน่นอย่างทุกวันนี้จากอุปกรณ์ฝึกที่พอจะหาได้ แต่สำหรับการยิงประตูมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะโกที่ไม่มีตาข่ายบอลที่มีแค่ลูกเดียวยิงไปหนึ่งลูกแม้จะเข้าประตูบอลก็ทะลุออกนอกรั้วไปไกลต้องวิ่งไปเก็บบอลมาตั้งใหม่ซึ่งมันต้องใช้เวลาหลายนาทีและสิ้นเปลืองพลังงานมากแม้จะซ้อมยิงประตูมากแค่ไหนก็ไม่สามารถทำได้นั่นทำให้เขาไม่ใช่นักยิงประตูในสายเลือดแม้ว่าโตขึ้นมาจะมีอุปกรณ์ที่พร้อมมากขึ้นได้รับการฝึกฝนทักษะการยิงประตูจากโรงเรียนจนถึงสโมสรได้พัฒนาไปไกลแต่นั่นไม่ได้เกิดจากสัญชาตญาณที่แท้จริงข้อจำกัดเหล่านี้แตกต่างจากเด็กยุคปัจจุบันที่สนามพร้อมลูกฟุตบอลมากพอโกมีหลายขนาดมีตาข่ายยิงบอลแล้วไม่ต้องเก็บบอลมาตั้งใหม่ถ้าเขาอยากไปไกลกว่านี้หรืออยากไปเล่นยุโรปก็ต้องพัฒนาเรื่องการยิงประตูให้ได้ไม่ใช่ AR อะไรก็ยังส่งแบบนี้ให้มันไปส่งน้ำแข็งดีกว่า แม้คุณพ่อจุ้งก้องภพสงกสินผู้พ่อพูดถึงลูกชายที่เป็นสตาร์ในเจลีกอยู่ปัจจุบันจากผลงานล่าสุดของชนาธิปสรงกระสินธ์ที่ปัจจุบันพาต้นสังกัดคอนซะรั้งอยู่อันดับ 9 ของศึกเจลีกวันก่อนแมตช์ล่าสุดจะโดนเปลี่ยนออกอย่างไวต้องติดตามอาการบาดเจ็บว่าจะหนักเบาแค่ไหนสำหรับชนาธิปสรงกระสินธ์ ถึงตรงนี้เพียงแค่ผมอยากช่วยให้ทุกคนติดตามเราด้วยเพียงแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมคอนเทนต์ลูกหนังก่อนใครได้เลยเพราะทุกลมหายใจของพวกคุณคือฟุตบอลนั่นแหละเราคือครอบครัวเดียวกัน